เนี่ยเราจะมาปิดท้ายสำหรับรายการในวันนี้ ด้วยการ รับทานของหวานครับ นี่ครับ สิงคโปร์โภชนาฮะ ลอดช่องสิงคโปร์ที่สามแยกเจริญกรุง นะครับนี่ นี่ครับ นี่ทำคอยไว้เลย นะครับ เก่าแก่ นี่ครับ เทียบ ของเต็มเลย นะฮะ อืม อืมฮึ อืมอืม อืม เดี๋ยวนะ อ่าครับตอนนี้พร้อมดื่มแล้วนะครับพร้อมชิมแล้วนะครับ ชิมครับ อืม
ร้านในดำอ่ะเคยรู้จักไหม
หวานหวานไม่มาก หวานกำลังดีฮะ ตอนนี้ชิมตัวลอดช่องนะครับ นี่ครับลอดช่อง อืม อืม เหนียวหนึบหนับ อร่อยมากฮะ แค่ไหนยังอร่อยเหมือนเดิม ถ้าดูจากรูป ที่ติดที่ร้านนี้คือสมเด็จพระเทพ เสด็จนะ มาเวย สวยที่นี่นะครับ ดูจากรูปนะฮะ นี่เป็นสิริมงคลกับทางร้านเขานะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ
ยังไงคุณก็มาแล้วเชิญค่ะ
โอ้รูปที่สองแล้ว
อืมฮึ
ที่ถวายกำลังถวายของประเทศ
อ่าอ่า
นั่งอยู่นี่ไง
ไหน อ๋ออยู่นี่โอเค โอเค อืมฮะอ่า เมื่อไหร่ครับเนี่ย อืม ภาพนี้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ นะฮะ
รับรับไปเถอะ คุณมินเขาอุตส่าห์ให้ ก็ถือว่าเป็นค่าทำขวัญ
กี่ปีแล้วครับเนี่ยร้านเนี่ย กี่ปีแล้ว ฮะ เจ็ดสิบปีนะครับ
คุณทำงานหา
สามแยกเจริญกรุง เจ็ดสิบปี ยังอร่อยเหมือนเดิม ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือสามแยกเจริญกรุงนะฮะสามแยกเจริญกรุง พอหันกลับไปเนี่ยเดินขึ้นไปอีกนิดหนึ่งจะนี่ผ่านร้านขายน้ำเต้าทองนะฮะเดินอีกนิดหนึ่งก็ร้าน เอ่อลอดช่องสิงคโปร์เจ้าเก่าเจ็ดสิบปี นะฮะ นี่คือสามแยกเจริญกรุงฮะ <coughs> วันนี้จราจรคึกคักมาก